เราจะทำยังไงจึงจะรวมตัวกันเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันได้ หรือจะมีพวกพระเรียนจำๆที่ไอ้มีโทรศัพท์เน็บหูแล้วหาลิงหาลาย ไปไอ้นี่สาวดังที่เห็นกันนี่เหรอเอามาพิจารณาดูที่ นั่นแหละเดี๋ยวก็ไปดูอะไรเขาบ้างล่ะไปขอดูนาคีน้อยไปขอดูอะไรเขาบ้างล่ะ นั่นแหละเดี๋ยวก็โทรไปนั่นโอ้เนี่ย ต้องการกินเป๊ะชะนะเห็นไหมล่ะ ต้องการกินนั่นต้องการกินนี่โอ้ยดูที่พวกพระเราเนี่ย พอเราออกมาก็นี่แหละที่บอกว่าทำไมพระจึงรังเกียจรังงอนเราเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาจึงหาเรื่องเราเนี่ยอ๋อที่แท้ก็มีแต่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนี่เองอะ ที่ด่าเราอ๋อก็ด่าเราเรื่องนี้เองเพราะเขาเป็นกลุ่มเลวๆซ้ำๆกลุ่มนั้นนะ นี่ เหมือนที่เราเห็นกันนี่นะ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะดูนะ นี่ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาแล้วใครจะมารวมตัวกันจะมาช่วยกัน เหตุผลอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเรานี่พูดเพื่อทำลายคนนั้นคนนี้และอวดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ ที่มุขณะว่าเรานี่ประจบคฤหัสถ์ หรือแสดงธรรม เขาเรียกว่ายกตนข่มท่าน เราไม่ได้ยกตนข่มท่านนี่ ที่ไหนล่ะเอ้ากันไหนที่หลวงปู่ยกตนข่มท่าน หลวงปู่ดีก็ดีตามธรรมตามวินัย ถ้าพวกเธอไม่ดีตามธรรมตามวินัยพวกเธอก็ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ มันก็จบตรงนั้น ไหนล่ะยกตนข่มท่านที่ไหนล่ะ นั่นน่ะท่านหมายถึงพระภิกษุที่สมบูรณ์บริบูรณ์พระหรือสมณะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในธรรมในวินัยสมบูรณ์บริบูรณ์จึงจะเป็นพระเป็นสมณะได้ ถ้านอกธรรมนอกวินัยก็แสดงว่าไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนั่นมันก็จบลงเท่านั้นดิ ดีก็ดีตามธรรมตามวินัยไม่ใช่ดีตามความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง นั่น ดีเพราะว่าข้าพเจ้า มีพรรษามาก บวชมานานดีเพราะว่าข้าพเจ้ามียศถาบรรดาศักดิ์คิดไปอย่างนั้นเหรอดีเพราะข้าพเจ้ามีคนมาศรัทธามาก เห็นไหมล่ะ จะดีแบบนั้นเลย เหมือนที่เราไปภาคเหนือนั่นน่ะ อย่าให้เอ่ยชื่อเลยพระรูปนั้นน่ะลูกก็ได้ยินได้ฟังด้วยกันที่คนเราไม่ใช่น้อยนี่80 คนที่นั่งอยู่ร่วมกันน่ะ นั่นน่ะ ที่ปีที่เราขึ้นเหนือนั่น ผมนี่เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรก็ไม่ผิด สิทธิเสรีภาพอยู่ที่ผม ผมพูดแล้วก็คือจบ ดูที่ จบตามธรรมตามวินัยไหมล่ะ จบตามความคิดของตัวเอง อ๋อ พระผู้หลักผู้ใหญ่ทำอะไรไม่ผิดและพระเทวทัตล่ะ และเปชัมพุกะล่ะ และพระที่ตายเป็นไอ้ปลาปากเน่าปากเหม็นนั่นแหละ ผิดไหมล่ะ